ขั้นตอนการแจ้งความจำนงระบบออนไลน์และรับสมัครนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2557 โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ในขั้นตอนแรกนั้นให้นักเรียนเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์และพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ www.bangkok2.org ลงในช่อง address จะปรากฏหน้าเว็บในการรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2557 บริเวณแถบสีเขียวตรงกลางนั้นจะแสดงประเภทของการรับสมัครและช่วงเวลาในการรับสมัครนั้นๆ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปในส่วนนี้ จะปรากฏหน้าเว็บไซต์สำหรับบันทึกข้อมูล ในส่วนแรกนั้นให้นักเรียนเลือกสถานศึกษาที่นักเรียนต้องการ ตามด้วยการบันทึกข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัครได้แก่ คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องครบถ้วน ต่อไปคือหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เชื้อชาติ สัญชาติ และศาสนา ตามหลักฐานการเกิด ตามด้วยที่อยู่อีเมล เพื่อสะดวกในการติดต่อ หลังจากบันทึกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ในส่วนถัดไปคือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านประกอบด้วยเลขที่บ้าน ซอย ถนน จังหวัด เขต อำเภอ แขวง หรือตำบลตามลำดับ ส่วนต่อไปก็คือ รหัสไปรษณีย์ หมายเลขโทรศัพท์บ้านที่ติดต่อได้ และหมายเลขมือถือที่ติดต่อได้เช่นกันครับ หลังจากนั้นคือข้อมูลที่อยู่ปัจจุบัน หากที่อยู่ปัจจุบันไม่ตรงกับข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ให้นักเรียน เลือกเช็คบ็อกซ์ที่อยู่ใหม่ และบันทึกข้อมูลที่อยู่ใหม่ ส่วนต่อไปคือสถานภาพทางการศึกษาและข้อมูลของสถานศึกษา ประกอบด้วยสถานภาพทางการศึกษา ชื่อโรงเรียนที่นักเรียนจบการศึกษาหรือกำลังศึกษาอยู่ จังหวัดที่ตั้ง อำเภอที่ตั้ง และตำบลที่ตั้งของโรงเรียน รวมถึงเลือกเช็คบ็อกซ์สังกัดของโรงเรียนด้วย ในส่วนถัดไปคือข้อมูลของบิดาของผู้สมัคร ประกอบด้วยชื่อ นามสกุล อาชีพ หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์บ้านและโทรศัพท์มือถือ ถัดไปเช่นเดียวกันคือข้อมูลของมารดาของผู้สมัคร ประกอบด้วยชื่อ นามสกุล อาชีพ หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์บ้าน และโทรศัพท์มือถือ หลังจากบันทึกข้อมูลของบิดามารดาของผู้สมัครครบถ้วนแล้ว ส่วนถัดไปคือข้อมูลเจ้าบ้าน หากเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้านของผู้สมัคร ไม่ใช่บิดามารดา ให้คลิกเลือกตามตัวเลือกที่กำหนดให้ และบันทึกข้อมูลชื่อ นามสกุล อาชีพ หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ บ้าน และหมายเลขโทรศัพท์มือถือให้ครบถ้วน หลังจากนั้นให้เรียนตรวจสอบข้อมูลโดยรวมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่นักเรียนบันทึกข้อมูลของเจ้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง ซึ่งมีข้อความว่าแจ้งความจำนง จะปรากฏหน้าต่างรับแจ้งความจำนงของนักเรียน ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มพิมพ์ใบแจ้งความจำนง จะปรากฏตัวอย่างใบแจ้งความจำนง ซึ่งในตัวอย่างใบแจ้งความจำนงจะประกอบด้วย ข้อมูลซึ่งนักเรียนได้บันทึกไป และวันเวลาที่นักเรียนจะต้องนำใบแจ้งความจำนงพร้อมหลักฐานมาสมัคร ขอจบขั้นตอนเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ